สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ที่สำคัญอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุริยคราสนั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการอมแบบเต็มดวงนะคะ ซึ่งต้องอธิบายแบบนี้ค่ะ ในหลักของวิทยาศาสตร์ หรือโหราศาสตร์ ก็จะมีการอมของดาวพระราหูแบบเต็มดวงและแบบไม่เต็มดวงนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของการบดบังด้วยเงา แต่ครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นแบบเต็มดวงดาวพระราหูเข้าอมดาวพระอาทิตย์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ครั้งนี้จะให้ผลค่อนข้างรวดเร็วและรุนแรงค่ะ แต่เป็นผลที่มีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระมัดระวังต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ ไม่ได้มีแค่ด้านเสียที่จะเกิดขึ้นนะคะ ด้านดีก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน เพราะดาวพระราหูและดาวพระอาทิตย์นั้นมีกำลังแรงมากทั้งคู่ค่ะ ดาวพระราหูนั้นได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ส่วนดาวพระอาทิตย์นั้นก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง เรามาฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ชาวกุมภ์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์หรือปรากฏการณ์สุริยคราสในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แต่อิทธิพลของปรากฏการณ์สุริยคราสที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็จะส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีก่อนวันที่ ยี่สิบ ไป เจ็ด วัน และจะส่งผลหลังวันที่ ยี่สิบ เมษาไปอีก เจ็ด วันค่ะ นับรวมทั้งหมดทั้งมวลก็คือ สิบห้า วันพอดีนะคะ เพราะว่ารวมกับวันที่ ยี่สิบ ด้วยอีกหนึ่งวันนะ สิบห้า วันตรงนี้ค่ะที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ในครั้งนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นดาวพระราหูถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณค่ะส่วนดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณปัตตนิหมายถึงคนรักคู่รักคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ค่ะและปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์จะเกิดขึ้นที่เรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะดาวพระราหูในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวแห่งเงานะคะเมื่อโคจรมาทับนะดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวที่มีแสงสว่างแรงกล้ามากจะสามารถบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ได้นั่นเองนะคะนี่คือความเชื่อในหลักโหราศาสตร์แต่ความเชื่อของหลักวิทยาศาสตร์นั่นก็คือไม่สามารถที่จะมีเอ่ออะไรมากีดขวางการส่องแสงของดาวพระอาทิตย์ได้นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะชาวลัคนาราศีกุมคะดาวประจำตัวของคุณไปบดบังดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะซึ่งการบดบังหรือว่าปรากฏการณ์สุริยคราสในครั้งนี้เกิดขึ้นที่เรือนสหัชชะมีเกณฑ์ที่จะได้รับทั้งผลที่ดีและผลเสียต้องขอคุยกันตามตรงแบบนี้เรามาดูในเรื่องดีๆก่อนนะคะประการแรกเลย ชาวลัคนาราศีกุมไม่เหมาะที่จะทำงานคนเดียวไม่เหมาะที่จะฉายเดี่ยวค่ะถ้างานใดที่คุณทำร่วมกันเป็นทีมเป็นกลุ่มในระยะนี้จะมีผลดีในระยะนี้จะมีชื่อเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้นในระยะนี้จะได้รับลาภผลจากการทำงานที่เป็นทีมเป็นกลุ่มดีมากขึ้นหรือลักษณะของงานเนี่ยคุณอาจจะทำคนเดียวก็ได้แต่ต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมากอย่างเช่นการทำงานออนไลน์นะคะสมมติว่าคุณทำคนเดียวแต่ว่าคุณสื่อสารกับคนจำนวนมากแบบนี้ค่ะก็ยังจะมีผลที่ดีคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเป็นที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้นและอีกประการหนึ่งที่เป็นด้านดีๆนั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะเพราะดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณจะโคจรมาเป็นราชาโชคในวันที่สิบเก้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ส่งผลทำให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังนะคะประการแรกเลยคือเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วถูกดาวพระราหูมาบดบังแสงแบบนี้นั่นหมายความว่าคู่ของคุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้คู่ของคุณอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคุณมีปัญหากับคุณนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการงอนกันน้อยใจกันแบบนี้ก็ได้นะซึ่งแต่ละคนแต่ละคู่ก็อาจจะมีปัญหาแตกต่างกันออกไป หรือถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นลักษณะของการมีปัญหากับหุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner หรือลูกค้าแบบนี้ก็ได้ ไม่พอเท่านั้นค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะมีคู่กรณี คู่คดีความเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง อย่าพยายามมีปากเสียงกับใคร อย่าพยายามทะเลาะกับใคร เราต้องคิดไว้เลยว่าต้องสร้างมิตร อย่าสร้างศัตรู ในจังหวะที่ดาวปัตตนิโดนบดบังแบบนี้นะคะ เกิดสุริยคราสแบบนี้ ให้พยายามสร้างมิตรเข้าไว้นะคะ ลดการมีปัญหา ลดการถกเถียง ลดการทะเลาะวิวาทจะดีที่สุดค่ะ อีกประการหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเจรจาการติดต่อการประสานงานค่ะ อาจจะมีเกณฑ์สื่อสารกันไม่เข้าใจ สื่อสารไม่ตรงกัน การเดินทางเกิดการติดขัดค่ะวางแผนไว้แล้วว่าจะต้องเดินทางวันนั้นวันนี้แต่สุดท้ายก็ต้องถูกเลื่อน แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ เพราะว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือราหูอมอาทิตย์ครั้งนี้ได้เกิดขึ้นในเรือนสหัชชะ สหัชชะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การพูดการเจรจาการประสานงานค่ะ และสหัชชะยังหมายถึงสังคมคนรอบข้าง ชาวลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังให้ดี อาจจะมีเพื่อนฝูงที่คุณคิดว่าเขาหวังดี แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้หวังดีค่ะ เขาคอยแทงข้างหลังคุณค่ะ นั่นก็คือมิตรจะกลายเป็นศัตรูนั่นเองนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมในระยะนี้ไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม ขอเพียง สิบห้า วันนี้เท่านั้นค่ะ ก่อนวันที่ ยี่สิบ เมษายน เจ็ด วัน และหลังวันที่ ยี่สิบ เมษายน อีก เจ็ด วัน อย่าไว้ใจใคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องส่วนตัว อย่าเพิ่งเล่าอะไรให้ใครฟังมากมาย มีเกณฑ์ที่จะเกิดการนินทา หรือการพูดต่อได้นั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม มีเกณฑ์ที่ใครที่เป็นคนโสดนะคะ มีคนที่จะเข้ามาค่ะ เข้ามาจีบ เข้ามาชอบ เข้ามาสานสัมพันธ์ เข้ามาทำความรู้จักกับคุณ แต่คุณต้องดูให้ดีนะ ว่าเขาเข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้แฝงความต้องการอย่างอื่น เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อย่างอื่น อันนี้ต้องดูให้ดี ถามว่ามีเสน่ห์ไหม มีเสน่ห์ค่ะ แต่คนเข้ามาอาจจะไม่ได้จริงใจเท่าที่ควรนั่นเองนะ ชาวลัคนาราศีกุมต้องหมั่นหาโอกาสทำบุญค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ถูกบดบังแสงแบบนี้ต้องทำบุญด้วยการเติมไฟน้ำมันตะเกียงค่ะ เติมน้ำมันตะเกียงนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณควรจะทำบุญกับคนตาบอด ถวายเทียน ถวายหลอดไฟแบบนี้ก็จะช่วยหนุนดวงชะตาได้นะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ